ขอกราบ ถวายความเคารพ พระอาจารย์ท่าน พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม กราบถวายความเคารพนับถือ ต่อท่าน พระเถรานุเถระ คณะพระภิกษุสามเณร เพื่อนสัพพมจารีทุกรูป ขอเจริญพร ไปยังท่านทานบดีทุกท่าน วันนี้ เป็นมื้อภัตตาหารเพลวัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีทาง ท่านคณะเจ้าภาพร่วมเป็น เจ้าภาพถวายภัตตาหาร โดยมีท่าน หม่อมราชวงศ์ช่อจิตบุญนาค ทำบุญอุทิศให้ หม่อมเจ้าชุมปกบุตร ชุมพล คุณหญิงสมจิตอินทรีย์ หม่อมเชียงคำ ชุมพล หม่อมปุ๊กชุมพล แล้วก็มีท่านทานบดีที่ ได้มา ถวาย ยังณอาราม ซึ่งท่านคณะเจ้าภาพที่เอ่ยนามมาข้างต้น และท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้ ล้วนเป็นผู้ บูชา พระรัตนตรัย ครบถ้วน อย่างแท้จริง
ช่วงนี้มันใกล้จะ
พระรัตนตรัยมีสามองค์ก็คือ
เดี๋ยววัน
พระพุทธรัตนะ
คุยกับ
ธรรมรัตนะ
ตอนนี้
และสังฆรัตนะ
อนุโมทนา
บูชาอย่างไร
หกวันก็คุ้นอยู่เนาะ
โดยประการที่หนึ่ง บูชาพระพุทธรัตนะ ในคราวสมัยพระพุทธกาล สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสตอบปัญหากับท่านพระอานนท์ไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ โดยการที่เราล่วงลับดับขันธปรินิพพานไป ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราได้แสดงไว้ดีแล้ว บัญญัติไว้ดีแล้ว นั่นแหละ จะเป็นพระศาสดาของเธอทั้งหลาย สืบแทนจากเราตถาคต ดังนั้นวันนี้ ท่านทั้งหลาย ถือว่าเป็นผู้มาประพฤติมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม น้อมนำกำลัง มาถวายภัตตาหารในวันนี้ ก็ได้เป็นผู้ชื่อว่า บูชาพระพุทธ ประการที่สอง บูชาพระธรรม ในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์ผู้หนึ่ง ได้มีความคิด สงสัยขึ้นมาว่า การบูชาพระพุทธรัตนะ และการบูชาพระสังฆรัตนะ ย่อมปรากฏชัด อย่างไรหนอจึงชื่อว่าเป็นอันบูชาพระธรรม ดังนั้นแล้วพราหมณ์ผู้นั้น ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลถามปัญหาข้อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสแก้ปัญหาข้อนั้นกับพราหมณ์นั้นว่า ดูก่อนพราหมณ์ แม้หากว่าเธอมีความประสงค์ จะบูชาพระธรรม เธอจงบูชาภิกษุผู้เป็นพหูสูตรรูปหนึ่งเถิด ดังนั้นท่านที่มาในวันนี้ท่านที่เป็น เจ้าภาพ ถือว่าเป็นผู้บูชาพระธรรม โดยการที่น้อมนำเอาภัตตาหาร มาถวายภิกษุสามเณร ผู้เล่าเรียนบาลีอรรถแห่งธรรมอรรถแห่งพระวินัย ซึ่งท่านเหล่านั้น ก็ถือได้ว่าผู้เป็นพหูสูตร แต่ยิ่งเหนือกว่านั้นโดยคือ ท่านได้บูชาภิกษุผู้พหูสูตรหลายรูปด้วยกัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงชื่อว่าเป็นผู้บูชาพระธรรม ประการสุดท้าย บูชาพระสงฆ์ ซึ่งวันนี้ ได้มี ทางคณะท่านเจ้าภาพและท่านฐานะบดีผู้ขวนขวายในบุญในกุศล ได้มาน้อมนำเอาภัตตาหาร มาถวาย ภิกษุสามเณรผู้เข้าร่วมอบรม ที่วัดป่ารัชดารามแห่งนี้ นับว่า เป็นการบูชาพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ของโลก ดังนั้นท่านจึงชื่อว่าเป็นผู้บูชาพระสงฆ์ สุดท้าย ท่านทั้งหลาย ที่เป็น เจ้าภาพเอ่ยนามมา เอ่ยนามมาข้างต้นนี้ กับท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้ ล้วนเป็นผู้บูชาพระ รัตนตรัยทั้งสาม กล่าวคือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์อย่างครบถ้วนแท้จริง ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ในนามตัวแทนคณะสงฆ์ ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะปฏิการะตอบแทน น้ำจิตอันใสน้ำใจอันศรัทธา ผู้มีสติเป็นดวงตาผู้มีปัญญาคือแสงสว่าง ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมาดลบันดาลอภิบาลรักษา ทางท่านคณะเจ้าภาพและท่านฐานบดีทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนานึกสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้น ของท่านทั้งหลาย จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ทุกคนทุกคนเทอญ
สาธุ